ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเซ้นส์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คือเนื่องจากที่แบบว่าจะเป็นวันเกิดเนอะก็ส่งท้ายเลข2ปีสุดท้ายนะคะ ก็เลยแบบตัดสินใจไปสตูดิโอดีกว่าเนอะเพราะว่าแบบเฮ้ยอยากมีคอนเทนต์ที่ปังๆอลังนะคะแล้วคือเซ้นส์อะเห็น port งานเขาอะสวยมากๆก็เลยแบบตัดสินใจไปที่นี่เนอะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าแบบตอนถ่ายเป็นยังไงบ้างและธีมที่เซ้นส์เลือกอะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูกันเลย
ตะดานถึงสตูแล้วนะคะ คือเขาว่าอยู่ชั้น2เนอะนี่คือที่เนี่ยมันไม่มีที่จอดรถนะทุกคน อาจจะต้องแบบจอดตามทางแบบเนี้ยแล้วก็เดินมาเอาเนอะเดี๋ยวเข้าไปนะจ๊ะ
นี่ก็เป็นเสื้อผ้าแล้วก็ปีกนะทุกคนคือแบบมีหลากหลายชุดให้เลือกมากนะคะ ก็คือแบบมาเลือกได้เลยว่าแบบอยากแบบใส่ธีมไหนเนอะชุดเวียดนามก็มีทุกคนนี่ แต่ว่าเซ้นส์เลือกเป็นชุดนี้ fairy ปะ fairy มาก ไปด้วยค่ะ
พอเซ้นส์เลือกชุดและปีกได้ครบหมดแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการแต่งหน้าแต่งตัวนั่นเองค่ะทุกคน ก็คืออันเนี้ยเขาก็แบบมารุมๆทำเนอะเพราะว่าด้วยความที่เวลามันค่อนข้างจำกัดใช่ไหมคะ ก็คือมีการลงสีผิวด้วยเนอะแบบว่าให้เราอะขาวเหมือน fairy เลยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าทำผมอะซึ่งเราอะสามารถหา ref มาได้เลยนะคะ ว่าเราอะอยากทำผมทรงไหน หรืออยากได้แบบว่าหน้าแต่งหน้าเป็นยังไงเนอะซึ่งเซ้นอะก็ให้พี่ๆน้องๆอะช่วยเลือกนะคะว่าเฮ้ยเป็นแบบว่าโทนสีไหนดีเนอะเพราะว่าเซ้นอะก็แบบไม่ได้คิดแบบสไตล์การแต่งหน้ามาเลย เพราะว่าเห็น port งานเขาแล้วคือสวยมากๆก็เลยแบบมั่นใจว่าเขาอะจะต้องแต่งให้เซ้นน่ะสวยแน่นอนนะคะ แต่ว่าผมอะเซ้นก็ขอแบบว่าเป็นปล่อยละกันเนอะแบบเซ้นจะได้มั่นใจในการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งข้อดีของที่เนี่ยเขาว่าถามเราด้วยนะว่าเราอะมั่นใจในหน้าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะทุกคนเพราะว่าเวลาถ่ายรูปเนอะเขาก็จะจัดให้เราอะแบบหันหน้าทางที่เรามั่นใจเลยคือเซ้นน่ะชอบมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือแบบเป็นการแต่งหน้าคือสวยมากทุกคนแบบพี่สาวจีนสุดๆเป็นการแปลงโฉมที่แบบเฮ้ยประทับใจ มากๆเลยนะคะ แล้วคือเขาอะก็มี prop ให้เลือกเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าเซ้นส์อะก็แบบเอ้ยไม่รู้จะเอายังไงดีก็เลยแบบให้เขาอะช่วยแนะนำเนอะคือแบบสวยมากทุกคนดูเป็น fairy พี่สาวจีนสุดๆไปเลยนะคะ
ถ้าใครอยากได้ผมที่แบบอลังมากๆอะอยากจะเตรียมวิกมาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าเซ้นส์อะอยากใช้ผมจริงเนอะก็เลยแบบว่าให้เขาว่าทำผมให้นะเพราะว่าแบบเฮ้ยไหนๆเราก็ทำสีผมมาแล้วใช่ไหมเราก็อยากแบบให้เห็นว่าเอ้ยผมเราเป็นยังไงบ้างเนอะและเนี้ยคือเขาอะติดขนตาเพิ่มให้ด้วยนะคือแบบดีงามมากๆเลยค่ะและที่สำคัญนะทางสตูดิโอก็แนะนำเนอะว่าให้แบบใส่คอนแทคเลนส์นะคะเมื่อแต่งหน้าแล้วอะตาเราจะได้ไม่ลอยแต่ว่าปกติอะเซ้นส์เป็นคนไม่ใส่อยู่แล้วก็เลยเลือกที่จะไม่เอาเนอะ
สวยมากดูชุด อลังการงานสร้างสุดๆนะคะ
ถึงเวลาเข้าฉากถ่ายรูปกันแล้วค่ะทุกคนคือฉากสวยมากเขาก็มีให้ test ก่อนเนอะว่าเราอะอยากเอาท่าแบบไหนหรือว่าเราคิดไม่ออกอะพี่ๆทีมงานอะเขาก็มีช่วยคิดท่าให้หมดเลยนะคะแล้วก็แบบคอยจัดผมชุดอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยทุกคนคือแบบว่ามันดีมากๆเลยค่ะ
จ้าทุกคนอันนี้เซ้นส์ก็ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะ ก็มาอัดคลิปเนอะทุกคนอยากบอกว่าดีมากแบบมากๆนะคะ อันนี้ก็คือชื่อสตูดิโอนะคะ Dazzling เนอะทุกคน อันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือเซ้นส์จ่ายเงินเองเนอะซึ่งความเป็นจริงอะที่เนี่ยเขาจะมีธีมหลายธีมมากๆเลยนะคะ ในแต่ละเดือนอะมันก็จะไม่เหมือนกัน กว่าคลิปเนี้ยจะโพสต์ออกไปอะธีม fairy เนี่ยอาจจะหมดไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่แบบมันมีหลายธีมและธีมใหม่เขามีมาเรื่อยๆอะทุกคนคือมันดีงามมากไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรหรือว่าเราอยากถ่ายรูปโปรไฟล์เฉยๆอะก็ได้เลยนะคะ ก็คือเซ้นส์จะมาเล่ารายละเอียดเนอะก็คือทั้งหมดอะ1ชั่วโมง คือเซ้นส์ถ่ายเป็นธีม fairy ใช่ไหมคะก็คือจะอยู่ที่ 3,999 นะทุกคนเอาจริงเซ้นส์คิดว่าราคาแอบค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าคือทุกคนดูดิมันเหมือนแบบ make over คือเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เซ้นส์ไปหมดเลยแล้วเซ้นส์เลยรู้สึกว่าแบบสวยมาก แล้วคือดูรูปตอนที่เขาถ่ายอะไรเงี้ยคือสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือถ่ายรูปอย่างเดียว 100%นะคะ ส่วนเรื่องคลิปอะไรเงี้ยก็คืออาจจะต้องแบบ มีคนมาช่วยเราถ่าย มีเพื่อนมาช่วยเราถ่ายอะไรเงี้ยก็คือได้เนอะ เพราะว่าเขาอ่ะจะถ่ายรูปทั้งหมดให้เสร็จใช่ไหม เขาก็จะมีเวลาให้เราอ่ะนิดนึงเนอะ มันเป็นเหมือนแบบช่วงต่อของลูกค้าท่านต่อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือเขาจะสามารถแบบให้เราอะถ่ายคลิปเล่นคอนเทนต์อะไรเงี้ยได้เลยนะคะ ซึ่งเซ้นส์ก็ถ่ายก็แบบขอให้เขาแบบช่วยแบบจัด prop หน่อยอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลย แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้แบบกล้องของเราถ่ายเองอะไรแบบนี้เนอะ ซึ่งเซ้นส์คิดว่ามันค่อนข้างดีมาก เพราะว่าตอนแรกอะเซ้นส์ก็แอบกลัวว่า1ชั่วโมงอะคือรวมแต่งหน้าทำผมรวมถ่ายด้วยอะคือมันจะพอไหมเพราะว่าเซ้นส์อยากมาถ่ายคอนเทนต์วันเกิดมากๆเลยอะไรอย่างงี้เนอะแต่กลายเป็นว่าทุกอย่างคือเขาก็แบบมีเวลาให้เราแบบเล่นนิดเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยประทับใจมากพี่แบบทุกคนแบบทีมงานอะไรเงี้ยคือน่ารักมาก คือทุกคนแบบเห็นแต่งตัวขนาดเนี้ยใช่ปะคือใช้เวลาแบบครบใน1ชั่วโมงอะคือแบบใช้คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วเราแบบไม่ได้เสียเวลาเลยว่าแบบเอ้ยเราจะได้รูปน้อยหรือเปล่า เพราะว่าเขาแบบมีคิดท่าคือใครถ้าสมมุติแบบคิดท่าไม่เป็นใช่ไหมทุกคนแบบว่าเฮ้ยเราแบบกลัวแบบอะไรเงี้ยคือเขาก็คิดให้หมดเลยนะคะแล้วก็แบบแต่ละอันอะเขาก็จะมี prop หลายอย่างเนอะให้เราเล่นในแต่ละธีมที่เราอะแบบซื้อมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งเซ้นก็แบบมีผีเสื้อมีสมุดมีอะไรเงี้ยที่แบบเกี่ยวกับ fairy มีปีกด้วยคือสวยมากชอบแบบความอลังการมากแล้วก็แบบมีเครื่องหัวมีอะไรเงี้ยคือจัดเต็มแล้วทุกคนดูหน้าดิแบบดีมากทุกคนคือแบบเซ้นแบบเฮ้ยรู้สึกประทับใจมากๆจริงๆนะคะคือถ้ามีโอกาสแบบต้องมาอีกแน่นอนเนอะแบบแต่ต้องดูว่าแบบธีมเขาจะเปลี่ยนไปเป็นธีมอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันเนี้ย คือ ข้อที่แบบว่าต้องนิดนึงนะคะเขาไม่มีที่จอดรถนะทุกคนอาจจะต้องแบบจอดหน้าร้านแบบเลยไปหน่อยแล้วก็แบบต้องเดินมาอะไรประมาณนี้เนอะแต่ว่าโดยรวมคือแบบประทับใจมากๆเลยแบบเฮ้ยเนี่ยแนะนำเลยนะทุกคนก็แบบถ้ามีโอกาสก็คืออาจจะต้องแบบมาทำเป็นธีมใหม่เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะคะและเนี่ยเขาว่ามีแบบสะสมแต้มด้วยก็คือถ้าสมมติเรามาถ่ายครบ10ครั้งแล้วก็ถ่ายฟรีโปรไฟล์ได้เลย1ครั้งนะคะคือเซ้นก็คิดว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบแบบคอนเทนต์แบบชอบถ่ายรูปชอบแบบความแบบเก๋ไก๋ของการที่เราจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยเซ้นก็แนะนำเลยนะคะที่นี่เนอะ Dazzling นะคะทุกคนเดี๋ยวเซ้นก็ทิ้งรายละเอียดไว้ให้เพื่อนๆแล้วกันเนอะก็แบบมาติดตามดูได้นะคะยังไงเซ้นขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซ้นด้วยนะคะทุกคนเป็นวันเกิดที่อลังที่สุดในชีวิตแล้วเนอะปีนี้ก็คือแบบมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย